กดแล้ว
สวัสดีครับ พบกับรายการครัวหมาหมานะครับ วันนี้เรามาทำงานที่คอนโดอ้ำครับ เราจะแข่งกับครัวกากๆนะครับ ของเชฟหมีผมเชฟบิ๊กครับ เราก็จะมีมาม่านะครับ วัตถุดิบของเราหาได้เท่านี้ครับ ไข่ไก่ ไส้กรอก
ข้ามไปก่อน
ครับ ตอนแรกเราจะทำสุกี้ แต่ทีนี้วัตถุดิบไม่พอ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราล้างไส้กรอกก่อน ที่เราซื้อมาจากเซเว่น ย้ำนะครับ ของ ซี พี เท่านั้น
ไอ้เหี้ย
ของ ซี พี เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นมาม่าจะให้อร่อยต้องมาม่าต้มยำกุ้งเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มการต้มน้ำไปก่อนเลยครับ
สปอนเซอร์เยอะนะไอ้เหี้ย
น้ำมันเดือดแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ
น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่มาม่าครับ เออครัวอาจจะเล็กไปหรือว่าอาจจะเลอะเทอะมันคือศิลปะครับ ถ้าครัวไม่เลอะอาหารจะไม่อร่อยครับ ใส่ใส่แม่งลงไปเลยครับหมดอายุแล้วก็ใส่แม่งลงไปครับแล้วก็ทิ้งแม่งไปเลยเพราะเดี๋ยวมีคนมาเก็บครับ
กูครับกูเก็บ
อ่าใส่แม่งไปเลยครับน้ำเดือดๆนะครับใส่แม่งลงไป ชีวิตเราไม่มีอะไรมากครับเกิดมาก็ตายครับแดกๆเข้าไปนะครับ
ครับไอคนรอคนกินอยู่ครับยังไง
พี่เฟย์พี่เฟย์เขาหิวทำงานเขาหิว
รอรอกินอยู่ครับครับยังไงข้อแดกครับ
อะไรเขาก็แดกขี้ตรงขี้แตกเขาแดกหมดนะครับแต่ดีนะครับผมกินข้าวไปแล้วผมรอดแล้วทำให้มันแดกเลยครับ
เอา
อืมผมไม่เข้าใจครับมาทีไรเดือดร้อนกูทุกทีเลย แม่ ใส่แม่งก็ชูลงชูรสเนี่ยแดกไปผมมันก็ แก่ไปผมก็ร่วงอยู่ดีแดกแดกแดกไม่ไปเลยครับ อ่า
เหี้ยเฟยดุ้งเฮือกแล้ว
ใส่ใส่แม่งไว้ครับโอ้ยเฮียดแม่ร้อนไอ้สัส
มีด่าด้วยสัส
มันเดือดแล้ว
ด่ากระทะ
เนี่ยไส้กรอกเทแม่งลงไปเลย เดี๋ยวแม่งมึงล้างกันเนี่ย
ล้างแล้วเออ
มึงล้างแล้วได้นะ เนี่ยคนๆแม่งไปเถอะเดี๋ยวแม่งก็สุกเองมาม่ามันสุกง่ายอยู่แล้วคนๆแม่งมาเห็นนะครับ มันเริ่มจะน่ากินแล้วนะครับ
เห็นไหมครับแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวครับเริ่มจะน่ากินเลยครับรอรอมันนิ่มสักแป๊บนึงครับ
ครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันจะเสร็จไข่ไก่ไข่ใส่แม่งไปเลยครับไอ้เหี้ย ตอกตอกโยนโยนแม่งไปเลยครับ ปงเปลือกแดกไปแคลเซียมแคลเซียมแม่งเยอะครับ
มึงไม่แดกครับเพื่อนมึงแดก
ใช่ครับเพื่อนกูแดกครับไม่ให้กูแดก
โอ้ โห
ใส่แม่งไปเลยครับเนี่ยเห็นนะ ปงเปลือกแคลเซียมแคลเซียมมันเยอะ เด็กๆต้องการแคลเซียม
กรุบกรุบ
เด็กๆไม่ชอบคุณภาพนะครับเด็กๆต้องการ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
แคลเซียมอย่างเดียว
นั่นไงครับ
ต้องการแคลเซียมอย่างเดียว ตีตีหน่อยหยาบๆพอแล้ว เราไม่ได้ทำไปขาย
แดกเองครับ
ทำให้พวกมันแดก
ครับ
แม่งอยากแดกเราก็จัดให้แต่ ของเสียเปล่ากูไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กูรับผิดชอบ
กูก็เทเทแม่งเลยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
เออ
เสร็จแล้วเป็น ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเอาไปดูตัวอย่างได้เวลามีผัวมีผัว ทอดไข่มึงก็ไม่มึงต้มมาม่าอย่างเงี้ยให้ผัวมึงแดก แล้วเดี๋ยวผัวมึงก็จะหนีมึงไปเองครับ
เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ด่าซะ
มันเริ่มน่าทานแล้วเห็นไหมมันจะเหมือนอาหารหมานึงแต่ไม่เป็นไรมันอร่อย
อาหารหมา
บางครั้งนี่นะครับสีสันอาจจะไม่น่าทานแต่รสชาติมันโคตรสุดยอดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเต้าอะไรเต้าหู้ไอ้เหี้ยมึงอะ
เออกูลืมเต้าหู้เลยถ้าไม่เตือนนี่
ไปไหนแล้วอ่ะ เออ
นี่กูลืมเลยเนี่ย เรามีดมึงมีไหมครับมีด
ไม่มีเอานั่นเฉาะเลย
เฉาะแล้วกูจะตัดได้ไหมครับอีดอก
ได้ไง มันไกลมันไกล
เออมีโอ้ อันไกลแม่งขึ้นสนิมไม่รู้
อืมสัตว์เป็นธรรมดา
ไอ้บัตรยักษ์กระแดกก็บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงตัดดีๆดิเหี้ย
เนี่ยมึงก็เนี่ยมึงบีบี้ใส่แม่งไปเถอะนะ นะ แม่งจะเหมือนขี้นิดนึงไง จริงๆ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย สนับสนุนแบบต้องของ ซี พี ไข่ เต้าหู้ไข่ไก่ ซี พี เท่านั้นนะครับ ยี่ห้ออื่นอย่าไปซื้อแดกมันไม่อร่อย กูลองมาหมดแล้วมึงถามกูดิ
เหี้ยกลิ่นไหม้แล้วอีกบิ๊กไอสัตว์เบาเลย
เฮ้ย มันอาจจะมีแบบอุบัติเหตุเล็กน้อยทางการทำอาหารนะนะคุณก็บีบีไปเลยครับ เนี่ย มันเต้าหู้มันสุกอยู่แล้ว คนๆไปคุณคิดแม่ไม่ไม่
บอกว่าไม่
ไม่แล้ว มันเป็นกลิ่นของอาหารครับไม่ใช่กลิ่นไหม้ครับ เนี่ย เสร็จแล้ว
พอพอ
แดกกัน
นี่ครับนี่คือฝีมือครับ
แดกกันสิบกว่าคนเนี่ยเชื่อผมดิจริงๆแดกแค่สี่คนแม่งแดกหมดยังไงครับรู้
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ไอ้เหี้ยเอาสวด้วย